สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ ทางช่อง เสี่ยบี้ Official ครับ บรรยากาศทีมงานบ่หลับบ่นอนครับ โอ้ย บรรยากาศทีมงานไม่หลับไม่นอนนะครับ เพิ่นเฮ็ดโครงสร้างเฮ็ดเวที ตอนนี้ไปได้ส่วนหนึ่งนะครับ มื้อนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนเคยครับ พี่น้องครับ รอรถไฟขบวนสุดท้ายเหมือนเดิมครับ แต่ทีมโครงสร้างรวดเร็วอีหลี รอรถไฟเหมือนเดิมใช่ไหมวันนี้
ไม่มาครับ ไม่รอครับ รถไฟ
ทำไม
รางเสร็จแล้วครับ
อ้าว รถไฟมาแล้วเหรอ โอ้ เห็นแล้วเขาบอกว่ารอรถไฟ ทำไมเขาบอกว่ารอรถไฟ
ลงหยังมาแล้วนะ ลงหน้านาหยัง ลงหน้านาหยัง นะทอง
3 ขีด ไปเยี่ยม เจ้าอยากลงคือข่อยบ่
อะไรก็เล่นพ้องนะครับ
ไอ้บังดูเล่นน่ะเฮ้ย มาเด้อครับพี่น้องครับ มื้อแลงครับ หน้าอำเภอบ้านฝางครับ จังหวัดขอนแก่น ดอกคูณเสียงแคน ทีมงานโครงสร้างใกล้สิแล้วล่ะครับ นี่เหลือแต่ทีมงานประดับยื่นท่า แม่ อยากจับมือกับพระเอกบ่ครับ ฮะ แม่เอา ตัวบ่ได้ตัวนี้ ตัวบ่ได้ตัวนี้ ปกติข่อยย่างตัว
ตัวบ่ได้ เขาติดตามมาตลอด
แม่นบ่ ปกติข่อยย่างตัวจับมือ โอ้ย เขาก็สะอ้อนพระเอกแม่ อีหลีแม่ ข่อยย่างปุ๊บ
เอากล้องนี้นะ จะไป
ข่อยย่างปุ๊บ ข่อยบอกว่า
เอามาทางนี้ล่ะ
ผมเป็นพระเอกเด้อ ว่าซั่น โอ้ย จับมือแน่ จับมือแน่ เขาว่า โอ้ย
มันจะมาเป็นบ่อยากจับเลย
แม่น บัดผมมาบอกแม่ว่า แม่ผมเป็นพระเอก แม่ก็ยังบ่อยากจับมือผม
มาแล้ว บ่แม่น
ฮะ
บ่ ใช่สิจับมืออยู่
เอา เอากล้องนี้ เอากล้องนี้ก็ได้ เอา มา จับมือมา เออ มา เอากล้องนี้มานี่ จับมือ เอามา เออ
แม่นี่จับได้ตลอด เห็นบ่เห็นกะซ่าง
แม่นบ่
แม่น
เออ แม่นอยู่
คันว่าพระเอกนั่นน่ะบ่แม่น
พระเอกหมอลำแหม รอจับมือบ่ได้ โอ้ย แม่นหูครับ
ม่วน ม่วน ม่วนกันจนว่า
นับมื้อนับเว็นอยู่แหม
ว่า
อัน สิเอาของมาฝากลูกสาว
ฝากผู้ใด
แต่ว่าเดี๋ยวหาสิฝากกับผู้ใด บ่ทันได้มาเด้
เออ ฝากไว้ก็ได้ ว่าอุ้งอิงสิมากับค่ำแม่
คันมาก็เอิ้นแหน่เด้ออยากกอดจักเทื่อหนึ่ง
ครับ
อยากเอาจักเทื่อเดี๋ยวก็พอละ
บ่เอาจักเทื่อ
อยากเอาสักเสียหนึ่งก็พอละ
กอด
กอดลูก
กอด
กอดไม่ได้เอายังอื่นโอ้ย
กอดเสี่ยบี้ก่อนก็ได้
หันหน้ามาได้ดีนะ
ถือนี่ท้ายลำบากละ
กอดเสี่ยบี้เนี่ย
บ่
กอดแน่ ให้กอดนี่แม่ บัดคอยให้กอดก็ยังไม่อยากกอดคอย โอ้ยเนาะ บัดให้กอดก็ไม่อยากกอด
มัดขึ้นไปเนี่ย
อ่า
ไปไปไปลง
เจ้าก็ยังขึงแหวงสิ อย่าลงมันพัดบ่ โอ้ยครั้งแรกครับที่เคยเห็นครับ ปูสาดเสือ เอาขึงไว้แบบกากบาทเลยพี่น้อง เขาคู่หานี่บ่มีว่าสิกล้าพิษดอกนี่กล้าถือตลอด แม่บ่ฮ้อนตี
โอ้ยฮ้อนจะได้นะปางว่าให้มานั่งอยู่นี่
เจ้ เอาเป็นแห้งใจให้แม่เอาจับมือกับพระเอกก่อน
ฮะ
จับมือกับพระเอกเออ
ปาด
รอเนาะ
รอแท้ว่า
จังสี่ตัวจังสี่ตัวจังสี่ตัว
คือรอแท้ว่า
เนาะพระเอกเนาะ
จ้า
รอเนาะ
พระเอกรอ
ครับ
ปาด
มาจับมือเตเว่นตะเวียงตัว บัดนี้ขึ้นเวทีบัดนี้แม่สิบ่ได้จับเด้อบัดนี้
มาแต่เว้นนี่น้องมาส่งเอาศาสตร์มาปูญาติบ่มีวังนางแม่ก็อยู่หน้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะเออบ้านอยู่หน้า
แล้วมันยังมานั่งตากแดดบัดนี้
เอาเขาก็มานั่งนี่ล่ะล่ะ
โอ้ เอาน้ำมากินพร้อม
มักหมอลำมันก็มา
โอ้มักหมอลำ
เออ
อยากมาเบิ่งไผนี่เวทีสาวน้อยอยากเบิ่งไผ
บักสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปโอ้ย
อยากมาเบิ่งไผอยากแม่อยากมาเบิ่งไผ
อันยืนหนึ่งกับแม่นเขายืนเมาก็คือแม่น้อง
ยืนเมา โอ้ย
แม่
เอาบัดนี้
แม่ไข่อยู่แม่เอามาเบิ่งเออ
เห็นบ่เห็นพระเอกบ่
เศร้าเหรอ
เห็นพระเอกในนั้นบ่
เห็น
ใส่เสื้อสีหยัง
ฮะ
ไอ้พระเอกใส่เสื้อสีหยัง
เป็นพระเอกมึงเป็นหยัง
เอาเปิดเบิ่งเปิดเบิ่งสิบอกว่าพระเอกอยู่หม่องใดพระเอกอ่ะเปิด
เอาพระเอกกับพ่อแม่ให้โชว์ที
บ่ธรรมดาเด้ รุ่นนี้เล่น YouTube เด้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาพี่น้องครับ แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
80กว่าแล้ว
โอ้80กว่าเล่น YouTube เซยท่อง YouTube เซยวะ กดเข้าไป โอ้เล่นฮอต TikTok
เอาแม่มันนี่ละเดี๋ยวมันก็ออกมาดอก
โอ้เล่นของ TikTok กดติดตามช่อง เบิ่งเบิ่งเร็วๆสิกดให้ ติดตามช่องนำ เดี๋ยว YouTube แหม
ยูทูบยายบ่เล่นเพราะว่ายายโทรไปหาเขาเขาเลยปิด
บ่ได้ปิดดอกเปิดอยู่นี่ เปิดอยู่ บ่ได้ปิดซ้ำ เอ้า กดติดตามก่อน นี่ นี่ นี่
เจ้าก็เป็นพระเอกติ
แม่น เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งว่าข่อยเป็นไผนี่
ใส่ ฮัดให้ว่าฮัดจะข่อยเห็นอยู่ <laughs> ข่อยแต่งตัวสวย แต่งตัวหล่อ ข่อยก็สิบ่ฮู้จัก
บ่ฮู้จักได้บัดนี้ เวลาข่อยขึ้นฮ้านแล้ว บ่ฮู้จักข่อย
ขึ้นฮ้านแล้ว เจ้าสิเป็นอีหยัง เป็นพระเอก เป็นรอง หรือเป็นลูกเขา หรือเป็นจังได
เป็นทุกอย่างหมดแล้ว เป็นพ่อพญาหมดแล้ว
เป็นพ่อพญา
ครับ
เห็นแต่ไอ้โจกับอุ๋งอิ๋ง
เบิ่งเด้อ
ล่ะ คันเขาเจ้ามานี่ น้องสาว
ครับ น้องผู้นี้ ผู้นี้ ผู้นี้พระเอกเนี่ย เห็นบ่น่ะ
นั่น
เห็นบ่
โอ้ เห็นแล้ว
เห็นยัง
เห็นแล้ว
นั่นละ นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่
เออ เนี่ย ปะโถ
เออ
ไม่มารอแท้
นั่น
ล่ะ คันเขาเจ้า คันเขาเจ้ามา ไปหลังฮ้านได้บ่ สิไปหลังฮ้านได้บ่
ไปเฮ็ดหยัง
เอา สิไปจับอุ๋งอิ๋ง
โอ้ ไปอยากจับมือกับอุ๋งอิ๋งบ่
เออ จับพระเอก อ๋อ สิว่า โอ้ย ไข้อยู่ก็เซา จับไอ้โจ
ครับ
บ้านแพง
ครับ
เออ
อยากจับแฮงแม่นบ่
เออ เป็นพี่น้อง
แม่นั่งอยู่นี่แม่นบ่ สิสานฝันให้
เออ
อย่าลุกหนีไปไสเด้ สิย่างมาตามหาแล้วก็สิพาไปจับ จับซื่อๆ เนาะ
จับซื่อๆ โอ้ย ข่อยไข้อยู่ เจ้าลำก็มาลำดีแท้ ข่อยก็เซา
เออ เออ
ข่อยน่ะ 80 แล้ว ว่าแต่ ครับ เจ้าลำ ข่อยไข้ ข่อยก็เซาอีหลี
โอ้ อย่าฮ้องไห้ บ่ให้ฮ้อง
ไห้
บ่ฮ้อง บ่ฮ้อง ห้ามฮ้อง ห้ามฮ้อง
อยากจับอุ๋งอิ๋ง อัน
ครับ
ไอ้หกก็ 17
เอา ก็จับมือพระเอกก่อนก็ได้ ก็จับมือพระเอก เออ เอา ค่อยมีแฮง เอา
17 ปีหนึ่งก็ได้เฮือนได้รถได้
ครับ
โอ้ย
เอ้ย ได้เงิน
สะออนเนาะ หลายล้านให้เขาก็
ครับ
17 ปีหนึ่ง ครับ ที่หลา
เออ เอา
ข่อยสิจับมือลาว มือเบียงนั่นล่ะ เทวดาน้อย ข่อยก็สิว่า
ครับ เออ
ข่อยก็อยากเว้าเนาะผู้เฒ่ามันสิเป็นอีหยัง
ครับ นั่งอยู่นี่เด้อ ข่อยสิมาตามหาเด้อ
เออ
นั่งห้ามลุกหนี ห้ามลุกเสียเด้
เขาเจ้าพาข่อยไป
เออ
น้องสาวข่อย
ข่อยสัญญาสิพาเจ้าไป
น้องสาวข่อยผู้ดีผู้ดีมันก็สิไป
ครับ สัญญาสิพาย่างไป
มันบ่ให้ข่อยสะอาดมาเนี่ย น้องสาวเมียนายก
เอากล้องมานำเด้อ สิพาไปถ่ายรูป
เออ
ฮอด ฮอด
บ่มีที่ไปหรอก
หญ้านี่แหละครับ
เอาจองเลย เห็นบ่ล่ะ
ครับ
น้องสาวข่อยเมียนายกเพิ่นก็สิไปจับไอ้โจ
ครับ ครับ
เออบ้านแพง
โอเค สัญญา สัญญา สัญญา
อยู่บ้านแพงกะหลาย
สัญญา สัญญาก่อน
สัญญา
อ้าว สัญญา
สัญญาเป็นสายัณ
สายัณกับคุณยายชื่อหยัง
เจ้า เจ้าอยู่บ้านใด เจ้าชื่อจัง
จำชื่อข่อยเด้อ พ่อพญากานต์ชัย
ที่
กานต์ชัย วิไลศิลป์ นี่ล่ะชื่อข่อย
ปาด มาชื่อม่วนแท้ล่ะ
เด้อ
คนกะรูปหล่อ
แม่น
โอ้ย เจ้าน่ะ สุขุม
ซื้อเด้อ แล้วรู้จักเหมือนเด้
ชื่อข่อยเด้อ เวลาข่อยสิออกมาเต้ย พบกับพ่อพญากานต์ชัย วิไลศิลป์
ข่อยสิเฮ็ด เจ้าเต้ย
ข่อยก็สิออกมาปุ๊บ เบียร์สิงห์ เบียร์ช้าง เบียร์ไทยนั่นล่ะ เพลงข่อยฮ้อง นั่นล่ะ
ข่อยก็มักม่วน
ครับ
ยายก็เฒ่าแล้วล่ะ
ครับ
จะให้ยังมักม่วนซ้ำตาย
เออ
80 กว่าแล้ว 81 แล้ว
เนาะ
ยายสอยซื่อเลย
ครับ
เออ ยายสอย
ม่วนให้มันพอเฮาเบิดลมหายใจเนาะยายเนาะ
ผัวบ่มักหมอลำ
ครับ
เพิ่นว่า โอ้ย คันเฮ็ดเวียก มันคือไปหาหมอลำนี่คือสิรวยเอาเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดอยู่
ครับ
แนวมันมักไข่ไข่ซะเถาะว่าซั่นดอก
ครับ ครับ
ให้ไปซะ
ครับ
แนวมันมัก ข้อยก็มาแล้ว มาแต่เที่ยงพุ้น
ครับ
มาอยู่เฮือนน้อง น้องก็มาส่ง น้องก็สิมาสามคน
ครับ ครับ เอา จำชื่อข่อยไว้เด้อ พ่อพญากานต์ชัย วิไลศิลป์ เพชรบ้านแพง
เออ เพชรบ้านแพง
ครับ
แต่กี้หมู่เจ้าอยู่บ้านแพงบ่
บ่ บ่ แต่ก่อนเล่น
แต่กี้ไอ้โจ
แต่ก่อน
แต่ก่อนไอ้โจสิอยู่บ้านแพง
บ่
พี่น้อง
แต่ก่อนผมกานต์ชัยอยู่กับไหมไทยมาก่อน
เด้ว้าย
ครับ ออกจากไหมไทยก็เลยมาอยู่สาวน้อย
เพชรบ้านแพง
ครับ
เป็นหมดทุกอย่างที่
แม่น ผมเป็นพ่อพญา
เป็นพ่อพญาเป็นพระเอก
ครับ
สิบอกเจ้าว่า บอกเพิ่นว่าเจ้าคิดฮอดอุ๋งอิ๋ง ไข้อยู่ก็เบิ่งโทรศัพท์ก็เซา จังซี่จบ
เอา ก็ว่า
เออ ก็บอกเว้าเบิด เออ เว้าเบิด ยายสิ โอ้ อันหลาน
แม่ สิไปอาบน้ำ น้าปาง น้าปางสิไปหาไอ้โจอยู่
เอา เออ โจเนาะ ห้ามลุกห้ามเสียเด้อ เดี๋ยวสิมาหับเด้อ
มาหับเข้าไปโลด
ครับ โอเค
ไปจับจะว่า โอ้ย อีหล่าเป็นเทวดาน้อยร้องหุ่นได้ฟ้า เพราะคน 17 ปีก็รวยให้รวยขาด
ครับ ครับ
ได้ติดตามตลอดไปอยู่ก็ได้ยินว่าอันนี้มือยืนหนึ่งก็แม่นเขา
ครับ ยืนเมาก็แม่นน้อง
อ้ายผู้แขนกินน้อง อยู่ในห้องน้ำตาพังยาว
ว้าย คักขนาด
อยากเจอกับเจอผ้าม่านน้ำตาไหลผ่าน โอ้ย
เฮ้ย โอเคเด้อ โอเคเด้อ
แก้ม
โอเคเนาะ
โอเค
ครับ โอเค
เจ้าว่ามาข่อยพาไป
จะโอเค
เออ ไป ไป
สิมาหาเจ้าละ เอา คลิปนี้ฝากแล้ว ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
เอาพร้อมเนี่ย
ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ครับ
เอาอันนี้
เมื่อพ่อพญากานต์ชัยครับ มาหาคุณยาย ชื่อยายหยัง
ยายสอย
ยายสอย
เออ
ยายสอย ยายสอย
ยายสอย
โอเค
ยายสอย
ประกาศตามหายายสร้อยเย็นนี้
เออ
พบอีหล่าอุ๋งอิ๋งหลังฮ้าน
ว่าโลด
โอเค
ว่าโลด
เด้อ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ
ผมอีหยังก็ล่ะ
เอา ฝากคลิปกัน คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ
เออ ฝากอีหยังก็ล่ะ ชื่อเจ้าก็ลืม
ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์
จ้า จ้า
ช่องกานต์ชัยลำเพลิน Official
จ้า จ้า กดเป็นอยู่ กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจก็ได้ เอาฝากอันนี้ไป
บ่ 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 เอาไว้นี่ละ ผมถือเต็มมืออยู่นี่ เห็นบ่นี่ของฝาก เออ เบิ่งแม่ ถือเต็มมืออยู่ แม่ก็เอาไว้ถ้ากิน อยู่จนแจ้งบ่
เจ้ามาหาข่อยเด้อ
แจ้งบ่ แจ้งบ่
เออ แจ้ง
แจ้ง โอเค ข่อยสิมาหาเจ้า
อีหยังก่อนละ ชื่อเจ้าก็ลืม
พ่อพญากานต์ชัย วิไลศิลป์ ครับ
ชาญชัย วิไลศิลป์
ครับ
ชาญชัย วิไลศิลป์โอ้ย
ครับ
ข่อยได้เห็นอยู่ไสเนาะ ข่อยได้ยิน สิแม่นว่าเจ้าว่าบัวลำ เออ ที่นั่นน่ะ ชาญชัย วิไลศิลป์น่ะ
แม่นครับ โอ้ ผมนี่แหละ ห้าแดกดากนี่แหละครับ
ข่อยจำชื่อได้ ชาญชัย วิไลศิลป์
ครับ
เออ ชื่อเจ้า ชื่ออยู่นำวงดนตรีอันนั้นล่ะ
ครับ
เออ
เนาะแม่เนาะ
เออ
เอาส่ำนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ย พี่น้องเอ้ย แล้วว่าผมหล่อ แล้วว่าผมหล่อครับพี่น้องครับ ผมเป็นพ่อพญากานต์ชัย วิไลศิลป์ อย่าให้ผมบาปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้ผมตกนรกเด้อ แค่ผมมาหยอกลาวซื่อ พอได้ม่วนกับแฟนคลับ FC นี่ล่ะ เพราะเรามีความสุขตั๊ว ผู้เฒ่า หยอกให้ลาวพอได้ม่วนได้ต่ออายุ อย่าบาปเด้อ อย่าให้ข่อยขะน้อยบาปเด้อพี่น้องเด้อ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบี ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ